อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันการแข่งขันแวนการ์ดภาควีประจำสัปดาห์ของร้านพี่พงษ์ร้านพี่เองแหละ
ประจำสัปดาห์ของเราโอเค
ก็ประจำสัปดาห์ไม่ถูกอ่ะไอ้แฟรงค์มึงตกรอบมึงยัง
โอเคถูกแล้วถูกแล้ว
action นะมึง
ไงวะ
อ่าเอากูถึงไหนแล้วเนี่ย ประจำวันเสาร์ที่ห้าที่สิบสองนะครับสิบสองมีนาคม คู่แข่งได้แก่ปั๊บอ่าตกรอบนะคร
โอ้โหไปครับ
เอั
บไอ้แฟรงค์นี่พี่บอกเลยว่ารอบแรกแค่แฟรงค์รอบแรกตกรอบแล้ว
เออแล้วแล้วชุบมา
เฮ้ยคนมันขาดเลยชุบมาตกอีกรอบหนึ่งตก
กระจอกจัด
นี่เลย
สวัสดีครับ
อ่าแม็กเอาเลยวันนี้คือพี่แม็กเราหลังจากเรียนที่มหาลัยแล้วช่วงนี้ปิดเทอมก็มาเล่นการกันเล่นๆดันเข้าชิงเอาอะไรมาเล่น
ไม่มีใครเลยไม่รู้จักเลย
นีโอครับ
เนโอเน็กด้วยนะครับ
นี่ผมอยากจะบอกดีเจพี่กายนะครับ นี่ให้เครดิตเขาด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ใช่ครับ ไม่ใช่เด็ก
มึงยืมเข้ามาเล่นเหรอ
ไม่ใช่เด็กผมครับ
โอ้โห
ให้พี่กายเด็ก
ย
แต่ว่าเด็กผสมดุลแล้วดิ
ถูกสวัสดีครับ
อ่ะเอาอะไรมาเล่นกัน
โกพาลาดินครับ
ก็บอกสายเลยได้ไหม
อ่ากาโมครับ
ไอ้แม็กมันรู้อยู่แล้วเราจำได้ไหม
โอ้โห
ไม่ไม่ได้อะไม่ได้
ทำไมมึงไม่ใส่จำ
อืมผมอยากลองอันนี้เฉย
อยากลองอยากลอง
นี่นี่ไม่อยากรอเข้าชิงเลย
ไอ้พวกจำมาตกไปแล้ว ไอ้ต้ามนชิงได้เว้ยแม่ง
มันเคยเป็นแชมป์ทีนะ
มา
ๆอะไร
หึ
มันเคยเป็นแชมป์ด้วยนะ
แต่แต่นั้นโกเอเซลนะ
ประเทศไหนไม่รู้ ไม่ไอ้นี่ก็ของโม
อ่ามาเดี๋ยวเราจะ
แชมป์
กอโมเคยเป็นแชมป์
หัวก้อยกันดีกว่าไอ้เรา
ประเทศไหนนะประเทศเนี่ย
โยนลูกเต๋ากัน
สักกี่ใบฮะ
สิบกี่ใบครับ
ใบ
ฮะ
สามอะ
สิบสาม
นะจบแล้วนะ
ลูกเต๋าเราจะมีหลายสีวันนี้เอาสีเขียวอ่อนแล้วกัน ใครโยนได้มากกว่าลงก่อนเลย ใครจะโยนก่อนก็โยน
สิบสองโช ต้า
one two three
โอ้โหเท่าไหร่หกมาแล้วหนึ่งโอ้แปดแล้ว
แปดครับแปด
ไปสิบสองจบ
ไอ้อุ้มเชียร์ใครเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดโอ้ยน้อยกว่าหนึ่ง
เจ็ดครับเฉือนไปติดเดียว
โอ้เอเซลได้เริ่มก่อนด้วย
เอาไอ้เสือเรียบก่อนมึงตายแน่แม็ก
ก็ไอเซลอ้าวนี่เราฟอนนี่หว่าลืมไป
เออ ก็เอ็กเซล
จุดเด่นของของ Excel นี่คืออะไรแฟง
ตีเยอะ
ไปเยอะแต่จุดอ่อนคืออะไร
แค่นั้นแหละ มือน้อย
มือมันจะบาง จุดเด่นของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แก้ก่อน ไม่ใช่สำหรับ deck นี้ deck นี้มือกับมือ
ไม่ใช่เด็กไหนมึงชี้เขาไม่รู้เด็กไหน
deck นี้ครับ deck โก deck โกครับ
กี่ใบอะ
ได้เอาห้าใบห้าใบ
จุดจุดเด่นคืออะไร
เลียเยอะ
ใครที่ได้
มือก็พอ
สาม
เลียเยอะมันก็เปียกเลย
มีบ้าง
โอ้โห
นี่นี่ได้เหรอ
ใจเย็นนะ ช่องสำหรับเด็ก
นะไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่เด็กคลิป
เอาไม่ใช่เด็ก
ช่องพี่เด็กแต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่เด็ก
เอ้า พูดคำหยาบได้เหรอเนี่ย
เลียไอ้แฟงนี่ไอ้ย
เอา
ไอ้แล้วจะแล้
ไม่ใช่
เอ้ยลืมลืมเออ
วจะแล้วจะอะไร
เอ้ยเขาเริ่มก่อนอีกแล้วนี่หว่า
แต่ผมก็ชนะอยู่แล้ว
เอ้
อ่า
โกโกเลียอะไรนะเลียเลียล้ม
เลียเยอะ
เลียเยอะนะเลีย
มือก็พอมีเพราะหรือปกติมือมันจะไม่ค่อยมีเพราะต้องลงเรียนแต่นี้มือพอมีบ้าง
จัว
นี่
สอง
แล้วแล้วข้างนู้นอ่ะอุ้มต้องปล่อยอุ้มนะโดนตบมาอุ้มเป็นไง
พอเลียได้บ้าง
จุดเด่นคืออะไรตีหนัก
มือเยอะเวฟน้อยตีแรง
ตีแวนครับ
เข้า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 
นะอะไรนะ
มือเยอะเวฟน้อยแต่ตีแรง
มาไหม
อืม ตีโคตรหนักอะ
ร้อย เข้าบ้านหนึ่งสองสอง
ใช่หนักเกินไป
เปิดท็อปสาม
เอาแล้ว
คอหนึ่งใบ
รอบรองนี้ชนะใครมานะแม็ก
อ่า พี่อุ้มฮะ
โอ้ย
ชนะพี่อุ้มแท้ไอ้อุ้มโดนไปแล้ว อุ้มอะไรมาเล่นอุ้ม
เอามูลามาเล่นครับ
มูลาโดนเลยโหแต่มันแช่แวนไอ้แม็กเป็นสะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
บวกสามพันตัวนี้ลงถอดโซ่
แต่เขาสูนแดง
เดี๋ยวนะต้ารอบรองชนะใคร
ครับผม รอบรองชนะ
ไอ้ตาวไอ้ตาวมันเล่นเด็กอะไรวะมันไปแล้ว
ดาวใช่
สไป
สกายบาร์เทอร์
ตาวมากับใครก็ไม่รู้วันเนี้ย
วิ่งทะลุโลก วิ่งทะลุโลก
ที่มือหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นความลับ
มาคนเดียวแล้ว
พี่ตาวมากับเพื่อน
อืมเปิดท็อปสาม
เพื่อนสนิท
ไม่ได้ไม่ได้บอกเพศไม่ได้เราไม่บอกเพศ
โอ้ ย
เพื่อนสนิท
อ่าหยอกหยอก
โอ้โหย
นี่ลุย
เฮ้ย ไอ้ต้า
ลุยแต่หัววันเลยครับ
เฮ้ย
เท่าไหร่บ้างครับเนี่ยถามก่อน
อ่าหมื่นสองสองหมื่นหมื่นหก
ไม่ ไม่จำแวนเนี่ยจำเลียอะ
โอ้โหหมื่นสองสองหมื่นอันนี้
หืม
อันนี้เท่าไหร่
หมื่นหกเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวตัวนี้ต้องคอเกตต่ำกว่าแวนการ์ด
อ่า
แต่แต่นี่มันเมื่อกี้ผมคอเกตสามผม
อ่า
อ่าหนึ่งเหลือง
ขอโทษ
อ่าหนึ่งเหลืองนะครับมึงคอมาจากไหนเนี่ย
อ่า
ขอจากสามใบ
หืมคอคอ
ไม่ได้
คอ
สามใบล่าง
สับกองไม่ได้ไม่ได้
คอจะสามเลยอืม
เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน
สับกองไม่ได้สับกองเอา
เฮ้ย เบฟชูเตอร์ว่ะ
เอาเรา
เอาละครับ พี่ตารับไปหนึ่งเหลืองครับ
เราก็แค่หาวิธีให้เขาได้อีกเหลืองหนึ่ง
เอ้ย มันเป็นวิธีการลบที่ถูกต้อง
มาครั้งแรกเอาเอาเหลี่ยมเลยอะ
ไปไงไงเด็กรุ่นเก่ากูเหลี่ยมเยอะแล้วไม่ต้องห่วง รุ่นเก่านี่เคี้ยวรักดีกันหมดกูบอกให้
เคียวรักดีอย่างนั้นแหละมันก็
ไม่ปล่อยด้วย มันข้างที่เปิดก่อนเปิดก่อน อันนี้สองหมื่น
เข้า
ชี้โชว์ดิโอ้ย
ดอก
เอ้ยนึกว่าคลีเอาแล้วตาเติมมือเว้ย
พลาดแล้วพลาดแล้ว
เอามันเว้ยมันเว้ย
เนี่ยผมบอกว่าเห็นไหมเลียเยอะมือก็พอ
เลียล้มเลยมึงไอ้ต้าเลยเยอะเงี้ย
เลียเยอะมือเยอะ
ไอ้ต้านี่น่ากลัวเว้ยเลียล้ม
สู้ผมไม่ได้เลย
นี่
เลียตะแคง
แบงค์ทำเสียงเนี่ย
คอ
นี่ดูกันรัวรัวเล่นอีกทีดิทำเสียงทำเสียง
บวกห้าพันฮะ
โอ้โหฟังแทบไม่ทันเลียไปกี่ที นี่ทำอะไรกันเนี่ย
ผู้หญิงนี่ติดอกติดใจเลย
นี่นี่ไอ้นี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
กี่ใบนะ
เข้าเข้าเข้าอันนี้บวกตัวละห้า
ตามือออกหน่อย
ใช่ ปอด
เออ มันบัง มันบัง
อืม
เอาไงแม็ก เอาไง
กี่ครั้งเนี่ยสิบห้า
รีโทกระแทกข้าง
โอ้ ไม่เคยกลัวเดี๋ยวมันเรียก
ตีแวนนะ
ตีแวนใช่ไหมเท่าไหร่
ใหม่
ใช่ครับ
ห้า
ขอหมื่น
สองหมื่นโอกาส
นี่พร้อมจะเสียอยู่แล้วไอ้ต้าเนี่ย
ผ่านนะ แวนดอ
แลกชีวิตกันอยู่แล้ว
ไว้กู
อ่า
นี่ทีเด็ดเขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโกแก่ด้วย
ตัวท็อปสาม
บรรทุกกิบเจ็บทุกใด
นี่นะครับ พี่ก็เอ้ย
ทำไมเขาต้องเริ่มก่อน
ไอ้ต้ามันเก็บโกแก่ไปเล่นครับ
อะไรครับ
เขาเริ่มก่อนแล้วผมโดนหนักกับเขา
อ้าวพี่ผมก็บอกอยู่ว่า Excel มันเร็ว
ก็บอกแล้วยังมึงต้องหาทางโกงอะอย่าให้มันลงทีหลังให้แม็ก
อ๋อ
พี่อย่าพี่ได้โยนลูกเต่าทีหลังพี่ยังโยนได้น้อยกว่าเลย
มึงต้อง
เลือกยูนิตหกตัวบวก power สามพันหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
skill ไม่ลงเหรอไม่ลงฮะ
อ๋อ
เมื่อลงสนามใช่ใช่
โอเคเอายังเก่งนะทุกเธอนะนะ
อ๋อคาโมนะ
อ้าวแล้วลืมอันนี้อีกแล้วลืมมาสองรอบแล้วอันนี้เข้าสู่ตัว
ยังอยู่ในจังหวะอยู่นะครับถือว่าได้อยู่
เดี๋ยว
เฮ้ย
ตัวนี้
ทำไมของมันครบจังวะ
ไอ้ต้ากูเตือนไปอีกทีนะ
ครับ
ไอ้แม็กมันเอามึงแน่นะถ้าเหลืองเนี่ย กูบอกไว้ก่อนไอ้ต้า ไอ้แม็กมันไม่ป่านีนะมึง
เมื่อกี่ใบฮะ โอ้โห มือหนาด้วย
ผมบอกแล้ว
อ่าบอกแล้วไงอะไรนะแฟรงค์
เลียเยอะมือเยอะ
เลีย เลียล้มมือเยอะ
โอ้โห
เออ
เลียเลอะมือขยำอะไรนะเลียล้มรายการอายุสิบแปด
หนึ่งหมื่นเจ็ดตีแวน
สิบเจ็ดครับตีเรื่อยๆครับบอกก่อน
โอ้โห เจ็บปวด
อันนี้แม็กกำลังคิดอยู่ครับว่า เอ๊ะเราจะทิกเดียวหยุดโลก เอ๊ะหรือว่าเราจะครับ เอ๊ะเอ๊ะ
ข้างนี้ฮะ
คราวนี้ อ่า ตัวข้างนี้บวกไปหกพันเพราะมันบวกสามพันสองตัว
ไอ้ที่ตัวใหม่ไหมเหรอ
เอาเหรอ อันนี้ตัวใหม่เหรอ
อันนี้ลงจากมือเลยนะ
อ๋อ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 โอเคแล้วเอาไม่ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
สองยี่สิบสอง
ตัวนี้ลงไม่ใช่ตัวนี้เอาตัวตัวนี้ลงจาก
ไม่ใช่
skill ใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ยี่สิบสอง
แน่ใจนะไอ้แฟรงค์
ข้างนี้ก็อ่าสองสอง
ใช่ใช่พอเนี้ยเข้าโซลแล้วเข้าคอนี่ พอนี่คอนี่เสร็จคอนี่
ไอ้หยาที่
เท่าไหร่นะสรุปเท่าไหร่นะ
สองสองครับสองสองถ้าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นจัง
สั้นๆเลยก็คือทิกเดียวไม่หยุดโลกฮะสองสองเลนนี้ทิกเดียวไม่หยุดโลกฮะ
ไม่หยุดครับ ครับไม่หยุดครับ แล้วเปิดมาไม่ทิกก็เจ็บอีกครับ
เฮ้ย เราจัดเล่นมั้งไหมมันเท่ว่ะ
เออรู้สึกเก่งเว้ย
อ่าช้างขี้ขี้ตามช้างนะไอ้แฟรงค์
มันเท่ตรงที่มันเปิดมาก่อนนี่แหละ
การ์ดมึงก็มีไม่จัดมาเล่นวะผมแม่งโคตรมันเลยเด็กตี
เชื่อมันไม่เก่งไง
แต่มันแต่มันไม่เร็วอะแต่มันไม่เร็วเท่าโกงโกมันเอาตายเลย
เร็วอะ โอ้ยตัวนี้โคตรโหดเลยเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นมายุยี่ยี่เออแต่โกโกมันก็จำดีกว่านะ
บวกเลข
แหมพอบอกเล็กนี่บอลเดินมาดูไว้เตรียมจัดอีกแล้ว
พี่มอนเป็นสเตรน
บวกเลขสามนี่เครียดกว่าเยอะ
เล่นไปเรื่อยๆไม่เป็นไรเวลาเหลือเยอะเล่นตาเดียวนะครับ พี่บอกเลยว่า ตาเดียวรู้เรื่องนะครับไม่มีแก้ตัว
เอาไม่มีไม่มี
ผมว่าเอ็กเซลมัน
นะครับ
best of three
คงไม่ลาขนาดนั้นหรอกพี่ แบบนี้ก็จบแล้ว
ขอมือเนาะ
หืม
นี่ขอมือเนาะ
ใช่ใช่เป็นเจ็ด
สักครู่สักครู่
โอเค
ซื้อนี่มาใครซื้อมาวะ
หนึ่งหมื่นห้าครับ
ใครซื้อมาอันใหญ่แล้วทำไมไม่ซื้อแบบสองหนึ่งวะถูกกว่าอีก
ข้างนี้ขอ
ซื้อสองอันลดอะ
ขอมือเลยเนาะไม่พลาดเนี่ย
ถูกกว่าอีก อ่ะนี่แวนมึงตีไปแล้วเหรอ
อืมไม่ครับเมื่อกี้เรียตีอันนี้วันกำลังตีพี่แม็กกำลังคิดว่าตีไหม
อ๋อเมื่อกี้แวนมันกาดเหรอไอ้เรียมันกาดนะพี่เดินไปอ๋ออ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ครับเสร็จคู่
โทษนะแบงค์ฮะแบงค์แบงค์มากตอนนี้
แบงค์อะไรนะแบงค์วงแคช
แบงค์แบงค์คือมีเงิน แบงค์มีเงินเว้ยมันบอกมันมีเงินเว้ยแบงค์อะ
เฮ้ยวันทูทีมันได้เป็นอุ้ยสิบห้าวิ
อะไรเสียงเพี้ยนอยู่นะเสียงเพี้ยนอยู่นะ
อืมไม่ไม่เสียงเสียงเพลงไม่โดนอยู่แล้ว
บูลลี่ว่ะ
ร้องเขาเรียกร้องหลบลิขสิทธิ์หลบไปเยอะแหละ
สองได้ฮะ
เฮ้
หมื่นห้าสองห้า
ย
ฮะ
มันเท่าไหร่อ่ะมันหมื่นมันหมื่นห้าสองห้าผมหมื่น
ในบวกบวก ก็นี่มันบวกสามพันเป็นสิบห้าไง
ผมหมื่นห้าไง
อ๋อบวกสามให้ตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อบวกตัวเองด้วย
ก็อืมอืมมันบวก unit บนบอร์ดหกตัว
เอาพละ เอาฮาเลย
โอ้โห เข้า
เช็คครับ
แวบแวบ
ดอ trigger แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บโอ้โหพี่แม็ก
ดอย
มือไวอะ
เฮ้ยเฮ้ยถ้าเปิดก่อนเขาอะไรใบเหลืองนะแม็กเก้แม็กเก้
พลังงานครับ
โต๊ะนี่มันเหลี่ยมดีนะเนี่ย
โอเคสองห้าครับ
โอ้ยไม่มีทิกเลยมึงไอ้แม็กทำไอ้อุ้มไว้เยอะเมื่อกี้เนี่ย
สองห้าหมื่นห้าไม่พอแล้ว
สองห้าครับพี่
เขา
ขอสองหมื่น
ข้างนี้ฮะ
ข้างนี้ก็ขยับจากเมื่อกี้จากสองสองกลายเป็นสามหมื่นสอง
โอ้โห
เจ็บปวดอะ
โอ้โห อะไรวะ พวกยังไม่ขึ้นเกรดสามเลยมึงตีสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
อย่าให้ Excel ได้ขึ้นก่อน
สามหมื่นสองผ่านแล้ว
โนครับ โอ้โห
ได้ได้ได้โลกนี้นะพี่
แต่แต่น่าจะมีเซซิเลียแล้วมั้ง
โชว์เนี้ย
ยังไม่แน่ยังไม่แน่
ไม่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 ห่วงเพราะเพราะไม่ห่วงเรียถ้าถ้าไม่ห่วงเรียตัวเองยังไงก็มีเซซิเลีย
นี่ไงไลฟ์โชว์เลย
อันนั้นอะไรอะโปรเทคอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
ไม่เขาเลือกช่อง
เอ้ยผิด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 โทษครับโทษครับ
ไม่
ฟอร์ดอ๋อฟอร์ดฟอร์ดตกใจ
เออจิบแบบว่าเทค
อยู่รูปหรือวะ
เช็ดอันนี้ยังไม่เลือกตำแหน่งนะฮะ
อืม
รีบหลุยชิวแสนหนึ่ง
เป็นที
อ๋อเต็มที่สอนได้
เฮ้ยนี่พยาบาลเหรอเนี่ยมันยังเหลือวะครั้งที่แล้วบอก
ของเดือน ของเดือนที่แล้ว
มันหมดแล้วนี่หว่าครั้งที่แล้วกูหาไม่เจอ
พี่หยิบผิดสองว่ะ
หาไม่เจอซองนี้
อืม
เยอะแล้วเยอะแล้ว
ตอนนี้ลกบ้าเลย รอเดือนเนี้ย
เจ็บปวดว่ะ
ไปแข่งหมูหมูมาในมึงอะ
ก็อยู่แล้วผมผมผมรังผมรังแกคนอ่อนแอ
ได้แชมป์บ่อยมาร้านนี้ไม่ได้แชมป์เนี่ย
ทำไมนายทำกับพี่อย่างนี้เนี่ยตาเนี่ย
อยู่แล้วครับ
อ่ะ
เล่นแรงนะเนี่ยนายนะ
คลาว
เจ็บปวดอะปวดร้าวอะ
ไม่ครับผมไม่เอาผม
เฮ้ย
ลงข้างอะลงข้างลงข้าง
อ๋อเมื่อกี้คือเลือกช่องลงฟอร์ส
อ่าใช่ใช่อันนี้ตำแหน่ง
โทมิโคไหมหรือตัวเลขโทหรือตัวเลขโทเค็น
เกาอีก
เจ็บปวดว่ะ เจ็บปวดมากเลย
นี่พูดมาเจ็บปวดมากี่ครั้งแล้ว
ลองมาโดนดูไหมลองมาโดนดูไหมอ่าฮะ
เป็นเสียงคำรามในคอ เสียงความเจ็บปวด
บวกคอบวกคอ
เบื่อ
ของใหม่กูไปไหนวะ
ไป
เป็นของไทยใช่ไหม
ไม่ไอ้ขี้หมา
โอ้
อ๋อ
ฟังไปยังเนี่ยของใหม่
ตัดสิ่งที่เช็คได้ให้นะ
ห้าใบ
เอาลืมไป
โอ้ยนี่เยอะของดียังมานี่ยังไม่แจกเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
คนนี้บวกสามนี้นะ
เนี่ยของดีนะ
อ๋อเอามา
โอเค
เห็นคนนี้ลง ส่วนคนนี้กด skill ไม่ได้เพราะว่าเก็บใบเดียว
ตัวนี้ดีไหม
ไม่เก่งอะสีเขียวเก่งว่ะ
นี่เรากำลังเรากำลังคุยถึงของรางวัล buddy นะครับแล้วตัวนี้ดีไหมอะไรนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
battle battle
แล้วเธอ
เออ battle
แจกไหมเหลือใบเดียว
ไม่โอ้โห มือก็หนา
อื้อหือมิติใหม่
เหลือเป็นโหลเลย
จิ๊บดำอะ
โกจริงวะเนี่ย
เยี่ย
ตอนลงกาโมมาโคตรว้าวอะจิ้มบวกสามนี่โคตรแสบ
มันไม่มี
แสบจี๊ด
โอ๊ย
แสบดิปัดเศษทั้งสนามอะ เลือกไม่ถูกแล้ววะ
โอ้ยสี่ damage ครับ ไอ้แม็ก
อืมแต่ถ้าเขาได้ฮิวตานี้เขาสบายแล้วแหละ
สบายจริงเปล่า เวลาเจ็บไม่ลงแดมก็เจ็บอยู่ดีอะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
อืม
อยากอ๋อโอเค
อีกข้างเหรอ
แม่ตีแวนไปไปสิบแปดตีแวนนะ
สิบแปดไม่อยากให้
ไม่อยากให้ซะด้วย เช็คบอร์ดไปที่หนึ่ง
โอเค
โอ้
บอร์ดนะครับ ใช้คำว่าบอร์ด
บวช
สิบสามแวนนะเสร็จมา
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
สองหมื่นตีใส่แวนนะ
แวนใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว เด็กมีตัวอะไรใช้เขาบาร์เยอะวะแต่เขามีหนึ่ง
มีตัวหงายด้วยบอกให้
นี่
ใช้ยาก รู้รู้ว่าไอ้ตัวนั้นใช้ยาก รู้ว่าตัวนั้นใช้ยาก
ใช่ยาก
อืม
เออใช้ยาก ก็ใช้ยาก แวนละ
แวนนะ
แวนแวนละ
มือมีกี่ใบสี่
สี่
โอกาสเลยคิดเลย
ฝัน ไวสมชื่อฮะ
ไลท์คอมโบ
อ๋อ
โอ้
โอ้ย มีอะไรทุกตาเลยว่ะ
ย บวกอีกแล้ว
สีดำซะด้วย
เจ็บปวดว่ะ
ว้าว ได้ของดีซะด้วย
ดูไว้นะ พอมี Excel สองแล้วจะอาการหนักกว่านี้
ไม่ใช่หรอกก็เปลี่ยนตัว
แต่ตีเบานะพี่
ก็เปลี่ยนตัวแล้ว เปลี่ยนตัวไม่ได้แล้ว ก็เหลือหนึ่งดีกว่า
ว้าว ของดี
อันนี้คือทำอะไรได้
อ่า พอเรามันตีเข้าบาสคอมือหนึ่งใบลงช่องเรียแล้วตัวแล้วก็
ทำมึงตายได้
โอ้โห
แล้วก็ตัวมันบวกห้าพัน
ครับทำตายได้จริงด้วย
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพอดี
โอ้โห
ทั้งสนามบวกสามพัน
โอ้โ
เบ่งกล้าม
ดุ
ห
ยังดุอ่ะโหโอ้โหเต็ม
ไม่กี่ใบรอดโอ้โหมือยังเหลือ
มือยังเหลือเหลือ
บอกแล้วเด็กนี้อะไรนะ เวฟเลียโลเลียเยอะ
เลียล้ม
มือเยอะ
เกลียดตายดีกว่า
โอ้ my god
มาแล้วของใหม่เจอแล้ว
น่าเล่นไว้นะ
โอ้
แต่มันไม่มีห้ามพีจีไง
แล้วไงอะ
แค่นั้นเลย
อืม
มือแปดแวน
อืมเอาเรียงมาแซะก่อนด้วยเจ็บปวดว่ะ
นวดแต่ละทีเข้า
เร็ว
ฟาสแอน
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
อันนั้นเพิ่งโชว์ไปนิดแต่อันนี่ไม่เพิ่งโชว์
ว่า
ยี่สิบสอง
ฟาสแอนฟิลเวฟ
แปดแวนเท่าไหร่
แวนบวกไปแค่สามพันหมื่นห้าสองสาม
ตีโหด
โอ้โหปาดเฟดด้วย
ตีโหดเหมือนโกเธอ
สองสามข้างนี้
ข้างนี้อ่า
สิบ
บวกไว้หกพันสองสามเหมือนเดิม
สิบเจ็ดสองโอ้โห เลขสองสามหมดเลย
อีกคนข้างนอก
สองสามหมดเลยด้วย สองสาม
ปัดเสร็จให้แล้ว
ปัดเศษให้เรียบร้อย
โอ้ my god
คนนี้ก็ปัดเศษนะสองห้า
ใช่ใช่สองห้า
โอ้เช็ดแปด
โหร้ายว่ะ
ผ่านไปต้า
สองห้าสองห้าปัดเศษได้ทั้งสอง
โลกาวินาศ
สองห้าสองห้าสองสามสองสามโอ้โหมีแต่เลขไม่สวย
เล่นจริงๆสิบนาทีบนอีกยี่สิบนาที เป็นครึ่งชั่วโมง
หาเรื่องอยู่ เอาวะ
เอาว่ามันเริ่มตัดสินใจแล้ว
สักครู่
มี sound effect
อืม อืมสองห้า
เท่าไหร่
สองห้า
สองห้า
ไปหมื่นห้าเนาะ
อืม
แหวนยังไม่อัดเลยเนี่ย
เชียร์และเลียเยอะจริง
อืมแต่บอลเร็วโคตรเลย
เฮ้ย
เอาแล้วจะหยิบแล้ว
ตรงนี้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 อาจารย์
หยิบหิ้วขึ้นมา
ชี้ลงแวนนะ
โอ้ยโอ
อันตัว้นี้สองสามตี
ยังเข้าอยู่เลย
สองสามเนาะ
ไม่ยังปัดเศษให้
ใช่ใช่
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้เชียร์เชียร์เหมือนไก่เลย
เสียงร้องไห้เลยแม็ก
โอ้อันนี้คือตอนตีตัวเองบวกห้าพันใช่ไหม
เล่นการ์ดมันต้องคิด
ใช่ตีถ้ากด skill จะบวกห้าพัน
กลายเป็นออกสองแปดเนาะข้างนี้
อืม
ออกสองแปดพึ่ง
คือต้องกาดทุกเลนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้เดียวเข้าครับ
เฮ้
เฮ้ย
ย
เดียว
มาเลย
วัน
ไอ้น้องชาย
จัดไป จัดไป
บ๊อบ
เอ้ย
จัดไป
โต
แวบ
เอ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
้ย โอ้ my god
เสียวแทนใครหนอ
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยแต่ผิดนี่หว่า
แล้วมาพูดกับผมทำไมอะ
อ่ะโทษครับ
สองห้า
โทษทีนะ เมื่อกี้ฉากเมื่อกี้ไม่นับนะกาผิดครับไป
อ้าว
กัดผิด
เอาทำไมอ่ะ
ก็ไม่พออยู่ดีหรือเปล่า
ถูกต้องฮะ เพราะว่ามือผมเป็นเกรดสามสองใบไงล่ะ
เออก็ไม่พออยู่ดีเออมันเป็นสามสองใบเขาเหลืออีกสามเวฟไง แต่มีการมีแค่
อ๋อ
ลืมไปว่าข้างนี้ตีเข้าหมดแล้ว
สองใบ
อืม
อ้าวแล้วมึงจะเปิดก่อนทำไมอ่ะ
ก็คือผม
เขายอมให้เรียตีเข้าเฉยๆ
ไม่ไม่ฮะ damage หกเลย
เออ damage หก
ไม่ไม่แล้วจะรีบเปิดทำไมอ่ะ
ไม่เดียวตีไม่ใช่เหรอ
อย่าตีแล้วไม่เหรอ
ก็เรียตีแล้วผม
เรียตียังเนี่ย
ผม
ตีแล้ว
เดียตี
ปล่อยแล้ว
อ๋อตีแล้วใช่ไหมเอา
ตีแล้วตีแล้ว
ปล่อยแล้ว
ตีแล้ว
ปล่อยนะ
หมดแล้ว โอเค
ก็เปิด
อ่ะ
จริงๆต้องปล่อยตั้งแต่ van แล้ว
ตบมือกันนะเว้ย
เฮ้ยสองไหม
อ้าวไอ้ต้าครั้งที่แล้วใครแชมป์วะ
ก็ผมนี่แหละ
อ้าวสองใหม่นะครับนับใหม่นับใหม่
เฮ้ยแข็งแกร่ง
เฮ้ย
ศักดิ์ศรีคำคอมาลายทิ้ง
อ่าเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
เย
บ๊ายบ้าย
ทีมงานเรายัง.